สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มาเจอกับ Kru Jeab Podcast กันทุกๆวันนะในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเทรดนะคะ เราต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ ก็เข้าออเดอร์กันไปใช่ไหม เข้าออเดอร์กันไปในโซนประมาณ 2,307 เนาะนะคะ แล้วก็ราคาดีดตอนข่าวเนาะในเรื่องของดัชนี PPI นะคะ แต่สุดท้ายราคายังไม่พ้นแนวที่เราได้ให้เอาไว้นะคะ แล้วก็กดตัวลงมานะคะ ทำให้ในกลุ่มของครูเจี๊ยบนะคะ แล้วก็คนที่ฟังไลฟ์เนี่ยก็เก็บกำไรบวกกันไปได้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ win นะคะ ก็คือแทบจะทุกวันเลยนะคะ ที่จะชน TP เนาะ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าโอกาสที่จะชน Stop Loss ก็มีนะคะ โดยเฉพาะวันศุกร์นะคะ เพราะว่าจากสถิติเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยมันจะเทรดแบบยากนิดหนึ่งนะ ไม่รู้นะในความคิดเห็นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปข่าวกันนิดนึงนะคะว่าสัญญาทองคำนะคะปิดร่วงเมื่อวานราคาปิดร่วงนะคะ โดยตลาดเนี่ยถูกกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ แล้วก็จากการที่ธนาคารกลาง สหรัฐนะคะ เฟดเนี่ยได้ส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย1ครั้งในปีนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วที่สรุปกันในคืนวันพุธเนี่ยเขาก็ได้มีมติใช่ไหม FOMC เนี่ยเขาก็ได้มีมติในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ 5.25 ถึง 5.5% ซึ่งสอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาดนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลง แล้วก็มองว่า ตอนนี้ราคามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะใน time frame 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง ให้น้ำหนักกับฝั่ง sell นะคะ แล้วก็เมื่อวานราคาก็ทำ new low เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ นายเจอโรม พาวเวลนะคะ ประธานเฟดนะคะ เขาได้กล่าวว่าในระหว่างการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะว่าแม้เงินเฟ้อชะลอตัวลงในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงเกินไปนะคะ แล้วก็การคาดการณ์ปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากแนวโน้มนะคะ ที่เงินเฟ้อเนี่ยจะปรับตัวลงสู่เป้าหมายที่เฟดต้องการที่ระดับ 2% นั้นมีความล่าช้ากว่าที่คาดไว้นะคะ ทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่านะคะ เฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยเพียง1ครั้งในปีนี้นะคะ ประมาณกันยาหรือพฤศจิกายนทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะ หรือว่าดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็กดราคาทองคำให้ปรับตัวลงนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันในมุมมองทางเทคนิคนะคะ เพื่อนๆเราจะเห็นว่าเทรนด์เนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์แต่อย่างใดยังคงเป็นเทรนด์ขาลงอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แนวต้านที่เรามองว่าน่าสนใจที่จะ sell จะอยู่ที่ประมาณ 2,326 นะคะ แต่ถ้าราคาเบรก 2,340 ขึ้นไปมีโอกาสขึ้นไป test ที่ 2,354 ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณโซนแนวต้านยังให้น้ำหนักกับฝั่ง sell อยู่นะคะ ตราบใดที่ราคายังไม่ทำ new high ที่ 2,390 นะคะ เราก็ยังมองฝั่ง sell อยู่ดีนะคะ อันนี้คือไอเดียในการเทรดของเรานะคะ โดยการที่ว่าเรามอง sell โดยแนวต้านนะคะ ที่เราน่าสนใจที่จะ sell จะมีดังต่อไปนี้ 2,326 2,340 และ 2,354 นะคะ โดยเก็บกำไรที่ low ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 2,300 นั่นเองเนาะนะคะ วันนี้วันศุกร์มีข่าวอะไรหรือเปล่านะคะ วันนี้มีข่าวตอน 3 ทุ่มเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเปิดข่าวให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ถ้าถามว่าประเด็นสำคัญหรือว่าอีเวนต์ใหญ่ๆของสัปดาห์นี้เนี่ยมันผ่านไปแล้วแหละนะคะ มันก็จะมีแต่ว่าวันนี้ก็มีข่าวตอน 3 ทุ่มจะเป็น Prelim UOM Consumer Sentiment นะคะ ซึ่งคาดการณ์ว่ามากขึ้นก็คือคาดการณ์กดทองนั่นเอง แต่เดี๋ยวดูค่าจริงกันอีกทีนึงว่ากราฟจะออกมา เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็ถ้าถามเรานะ ในความรู้สึกของเราเนี่ยกราฟก็ไม่ได้ขยับตัวรุนแรงมากเท่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วถ้าคำถามถัดมาก็คือมีโอกาสไหมที่ราคาจะขึ้นไป test ถึงด้านบน ต้องตอบว่ามีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะคะ วางแผนในการเทรดนะ ก็วางแผนในเรื่องของการตั้ง TP ตั้ง Stop Loss ให้ชัดเจนด้วยนะคะ ขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนหวังว่าพอดแคสต์วันนี้นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ โชคดีมีกำไรทุกท่านค่ะ